นับตั้งแต่เรามีมาตรการในการที่จะจำกัด การรวมกลุ่มกัน นะครับของพี่น้องประชาชนในสถานที่ต่างๆเนี่ย ก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่บางสถานที่ที่ยังมี เยาวชน หรือกลุ่มคนบางกลุ่ม ที่ยังไปรวมตัวกันอยู่ ซึ่งทำให้ เป็นแหล่งที่อาจจะแพร่เชื้อได้นะครับ ซึ่งทางจังหวัดได้รับการร้องเรียนมา ก็เลยเมื่อวันที่ 31 ก็เลยได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้พิจารณากันอย่างกว้างขวางนะครับ ซึ่งในการนี้เนี่ยทางเทศบาลนครสงขลาก็ได้มีหนังสือร้องขอมาว่าสถานที่เสี่ยงเนี่ยในนครสงขลาเนี่ย มีหลายพื้นที่ที่เป็นแหล่งรวมของ ประชาชนบางกลุ่มนะครับที่ยังไม่สนใจในเรื่องของมาตรการต่างๆที่ออกไป ก็เลยทางคณะกรรมการก็เลยมีมติที่จะให้ปิดสถานที่นะครับ 9 แห่งในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลานะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่อง หาดชลาทัศน์ตั้งแต่ก้าวเส้งจนถึงวงเวียนคนอ่านหนังสือ แล้วก็เลยไปหลังโรงแรม BP นะครับจนถึงลานว่าวแล้วก็ไปจนถึงแหลมสนอ่อน ไปจนถึง ท่าเรือนะครับ ท่าเรือ ข้ามฟากนะครับท่าแพขนานยนต์ข้ามฟาก แล้วก็มี ลานกีฬานะครับบริเวณหลังสระบัว มีสวนเสรี มีสวน 72 พรรษานะครับ สถานที่เหล่านี้เนี่ยเราประกาศห้ามนะครับทำกิจกรรม ห้ามรวมกลุ่มกันนับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงตี 5 เหตุที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ วัยรุ่นหรือกลุ่มคนที่ไปรวมกิจกรรมกันมักจะไปช่วงค่ำๆถึงกลางคืนนะครับ แล้วก็ ไป เอาเครื่องเสียงไปเปิดกันไปนั่งดื่มกินกันโดยไม่สนว่า มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของโควิดพอเจ้าหน้าที่เนี่ย เข้าไปก็จะสลายตัวพอเจ้าหน้าที่ออกมาก็ไปรวมกลุ่มกันใหม่ ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องปิดสถานที่เหล่านี้เพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชน แต่ทั้งหมดทั้งมวลทางคณะกรรมการก็ได้คำนึงถึงความ การที่พี่น้องประชาชนบางกลุ่มที่ใช้พื้นที่เช่นการวิ่งออกกำลังกาย อะไรต่างๆนะครับหรือว่าการเที่ยวเล่นผ่อนคลายในยามเย็นซึ่งไม่เป็นการจับกลุ่มนะครับก็ยังมีการเว้นระยะห่างก็เลยยังอนุญาต ให้ถึง 6 โมงเย็นแล้วก็ตี 5ก็เป็นช่วงเช้าที่พี่น้องที่ออกกำลังกายไม่ว่าการเดินหรือการวิ่งก็ยังสามารถใช้พื้นที่ได้โดยหลักการก็คือไม่กระทบกับคนส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตปกตินะครับ